สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสกรระดับอำเภอศรีนครนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านนวัตกรรมจากขยะ เรื่องโครงงานสบู่จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วค่ะ ข้าพเจ้านายอนุพงษ์ป่าชัย
ข้าพเจ้านางสาวอัญชยา
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันในครัวเรือนมีการใช้น้ำมันประกอบอาหาร เช่นทอดหมูทอดปลาหรือทอดไก่นะคะ น้ำมันที่ถูกใช้แล้วจะถูกเททิ้งลงแม่น้ำหรือท่อระบายน้ำ ซึ่งก่อให้เกิดมลภาวะ มลพิษโดยไม่รู้ตัวนะคะ หากเทหรือทิ้งน้ำมันไม่ถูกที่ถูกทาง ก็จะก่อให้เกิดโลกร้อนและท่อระบายน้ำอุดตันค่ะ และน้ำมันที่ใช้หลายครั้งไม่ควรนำมาประกอบอาหารใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็ง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมุ่งศึกษาการนำน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว มาทำเป็นสบู่สำหรับทำความสะอาดคราบดำที่ติดหม้อหรือกระทะนะคะ โดยหาอัตราส่วนที่เหมาะสม ในการทำเป็นสบู่จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วให้มีคุณภาพ เป็นทางเลือกใหม่สำหรับการจัดการน้ำมันพืชที่ใช้แล้วอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และช่วยและช่วยลดปริมาณขยะ และสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่งค่ะ เพื่อให้ได้สบู่จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว สอง เพื่อเพิ่มมูลค่าของน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว และนำแปรรูปกลับมาใช้ได้ใหม่ค่ะ สมมติฐานนะคะ น้ำมันพืชที่ใช้แล้วสามารถนำมาแปรรูปเป็นสบู่ได้ ตัวแปรค่ะ ตัวแปรต้น น้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ตัวแปรตามค่ะ ประสิทธิภาพของสบู่ที่ได้จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ตัวแปรควบคุมค่ะ อัตราส่วนผสมระหว่างน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว กลีเซอรีนและโซดาไฟค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงานนะคะ จะมีน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว น้ำเปล่าสะอาดค่ะ แล้วก็กลีเซอรีนและโซดาไฟค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงานนะคะ จะมีแม่พิมพ์ กระชอน ไม้พาย ถุงมือ หม้อกระทะ กระทะไฟฟ้าค่ะ ขั้นตอนการทำโครงงานนะคะ คณะผู้จัดทำโครงงานนะคะ ได้ทำการทดลองทั้งหมดสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ มีน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว น้ำเปล่าสะอาด และโซดาไฟค่ะ อัตราส่วนนะคะ น้ำมันพืชที่ใช้แล้ว หนึ่งพัน กรัม น้ำเปล่าสะอาด สามร้อยหกสิบ กรัม โซดาไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมค่ะ และสวมถุงมือนะคะ เพื่อป้องกันการระเหยของโซดาไฟค่ะ ให้เราเทน้ำเปล่าลงในหม้อนะคะ ตามด้วยโซดาไฟค่ะ ค่อยๆเทโซดาไฟลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ทำในที่โล่งแจ้งค่ะ เพื่อเพื่อป้องกันการระเหยของการของโซดาไฟค่ะ หลังจากเทโซดาไฟผสมนะคะ ให้คนไปทางเดียวกันจนโซดาไฟละลายค่ะ หลังจากโซดาไฟละลายแล้วให้ทิ้งให้โซดาไฟเย็นเย็นตัวลงค่ะ หลังจากโซดาไฟเย็นตัวลงแล้วให้เติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากเข้ากันแล้วให้เทลงในแบบพิมพ์หรือแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ และทิ้งไว้หนึ่งเดือนค่ะ การทดลองแบบที่สองนะคะ อัตราส่วนตามนี้เลยค่ะ จะมีน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว หนึ่งพัน กรัม น้ำเปล่าสะอาด สามร้อยหกสิบ กรัม โซดาไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กลีเซอรีน สี่ร้อย กรัมนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมค่ะ ส่วนถุงมือด้วยค่ะ ให้เทน้ำเปล่าลงในหม้อค่ะ ตามด้วยโซดาไฟนะคะ คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ทำในที่โล่งแจ้งนะคะ เพื่อป้องกันการระเหยของโซดาไฟค่ะ คนโซดาไฟให้ละลายในน้ำนะคะ หลังจากโซดาไฟละลายแล้วให้เราให้โซดาไฟหมดตัวลงค่ะ หลังจากนั้นให้เติมน้ำมันลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากเข้ากันแล้วให้ให้เรานำกลีเซอรีนนะคะ ไปผ่านกระบวนการผ่านความร้อนค่ะ เพื่อให้กลีเซอรีนละลาย หลังจากกลีเซอรีนละลายแล้วให้เทลงในน้ำน้ำเปล่าและโซดาไฟที่เราผสมไว้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นให้เราเทลงในแบบพิมพ์หรือแม่พิมพ์ทิ้งไว้หนึ่งเดือนค่ะ
ผลการทดลองนะคะ จากการทำโครงงานสบู่จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ผลเป็นการผลเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้นะคะหนึ่งค่ะ ได้สบู่จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วสองเพิ่มมูลค่าของน้ำมัน และนำมาแปรรูปกลับมาใช้ได้ใหม่ค่ะ
สรุปผลการทดลองครั้งที่สองนะคะ สบู่สามารถทำความสะอาดได้จริง เนื้ออ่อน สีสวย ไม่มีกลิ่นน้ำมันค่ะ หลังจากทำความสะอาดแล้วไม่ทิ้งคราบมันค่ะ สรุปผลการทดลองครั้งที่หนึ่งนะคะ สบู่สามารถทำความสะอาดได้จริงค่ะ สีขุ่น มีกลิ่นของน้ำมันค่ะ ไม่มีฟอง แล้วก็หลังจากทำความสะอาดแล้วยังทิ้งคราบมันค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะหนึ่งได้สบู่จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วสองเพิ่มมูลค่าของน้ำมันที่ใช้แล้วนำมากลับแปรรูปได้ใหม่ค่ะ ข้อเสนอแนะและแนวทางในการพัฒนานะคะ ควรศึกษาการทำให้น้ำมันไม่มีกลิ่นหืนค่ะ หรือใส่สีและกลิ่นของสบู่ลงไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการทดลองการใช้สบู่นะคะ
โอ้โฮ ชอบมะเหมี่ยว อะฮะ นั่นน่ะ โอ้โฮ เข้าไปประกบแล้วนะ อือฮึ
จะเห็นได้ว่าหม้อจะมีคราบดำอยู่นะคะ
อะฮะ ออกไหมอะ? ออก ใช่ พ็อป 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 นั่นไง โอ๊ย ออกจริง ไปขโมยยายเขามาแน่เลยเนี่ย ดู <laughs>
โอเคเลยนะ
เฮ้ยโอเคอะ
เออจริง
ไม่ ๆ ผมทึ่งเขาไง ทึ่ง ทึ่ง
อันนี้จะเป็น
เอาแล้ว เบส เบส น้องพูดดีด้วย
อืม
ว้าว โอ้โฮ
มีส่วน
จะเห็นได้ว่าข้างที่ใช้สบู่กับข้างที่ยังไม่ได้ถู
โอ้
สีจะแตกต่างกันนะคะ
ออกแล้ว
เพราะว่าอันนี้จะเป็นสูตรสองค่ะอันนี้เราจะผสมเพื่อให้ทดสอบ
เชิญกรรมการดูเลย นะ
แล้วนำไปขายให้คนนี้
ใช่
มันใช้ประโยชน์ได้จริง
คือ
นี้เราแล้วแล้วก็มันหมดไป
คือ เพราะว่าของจากของเบอร์เจ็ดเนี้ยผมเคยเคยมาประกวดแล้ว
ของที่เหลือใช้แล้วมันสามารถหมดไปเลยไม่เหลือเป็นขยะ
แต่เนี่ยยังเบสมาก
โอเคนะ
เมื่อวานผมดูเบอร์สิบห้าช่างผมไอ้เบอร์สิบหกช่างผมก็ได้ไปเลย เพราะผมได้ไปไฟฟ้าแล้วกับเบอร์สิบห้าเมื่อวานไอ้เบอร์สิบหกเมื่อวาน เขาเก่งเนี่ยเขามาเป็นรวมเพราะเอเอสเ
สูตรหนึ่งคือแบบ
แต่นี่ผมว่าโอเคนะ
แล้วก็เวลาใช้งาน
อืม
ใช่ไหมคะคราบดำออกค่ะแต่จะเหลือความมันไว้
ลุ้นมากเบอร์นี้ลุ้นมาก
แต่สูตรสองจะมีการผสมกลีเซอรีนเข้าไปด้วยค่ะ
แต่
ลุ้นลุ้นมีโอกาส
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นทุกที แล้วมันยังไม่มีแพมา
ยากับ
วัสดุมัน
และยังไม่อยู่ในท้องตลาด
หมดไปในชีวิตจริง
แล้วน้ำมัน
มันขัดได้จริง
เขาเรียกว่า คือน้ำมันมันมี
นี่ด้วยบ้านเราก่อน
เนี่ยเข้าไปเดียวแต่ว่าเขาไม่มีบล็อกเรื่อง
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของโซดาไฟค่ะ
ต่อยอดเครื่อง
ระยะเวลาหนึ่งเดือนคือเราจะรอให้โซดาไฟระเหยออกไปก่อน
นี้ผมเคย
แล้วมันจะไม่มีผลต่อ
เพราะว่ามันทำได้จริง ก็ต่อยอด
จะกัด
มันโยงเข้า
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเดือนเป็นระยะเวลาที่ดูนานใช่ไหมคะแต่หนูว่าคาดว่าการทดลองหนึ่งเดือนของโซดาไฟที่เราใส่ออกไปอาจจะดีกว่าทดลองห้าวันหรือเจ็ดวันค่ะเพราะว่าโซดาไฟมันกัด แล้วมันมีผลต่อผิวหนังเรา
แค่ดึงเอาน้ำมัน แต่ไม่มีไม่มีน้ำมัน
เคยทดค่ะเคยทดแล้วคนที่ทำอะค่ะเขาขัดแต่โซดาไฟกัด
อืมใช่
เพราะว่าทดลองกับครั้งแรกอันนั้นแล้วก็อันนี้ก็ปล่อยไว้หนึ่งเดือน อันนี้ก็คือ พอขัดจริงๆน้ำที่โดนก็ไม่กัดมันจะไม่มีผลเท่ากับทดลองอันนั้น ไม่ค่ะ มันจะเซตตัวของชิ้นเนื้อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าแต่ละพิมพ์เราไม่เท่ากันแล้วก็มันจะใช้เวลาไม่เท่ากัน แต่ของก้อนเราใช้เวลาระยะหนึ่งเดือน ให้โดนลองให้โซดาไฟ
มันมันก็ดี
แล้ว
ใช่เราเราคืออย่างนี้คือหนูทำตัวนู้นใช่ไหมพอทำเสร็จปุ๊บแล้วมาใช้ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโซดาไฟมันกัด ก็เลยเอามาต่อเนื่องว่าตัวนี้ พอมาทำลักษณะตัวนี้ในการทดลองอ่ะควรที่จะทำแบบนั้นเหมือนกัน พอเซตตัวปุ๊บแล้วลองมาทำดูเพราะมันอาจจะมีบางตัวที่ทำให้ โซดาไฟมันมันไม่ไม่มีประสิทธิภาพที่จะมามาทำอะไรเราหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรอื่นมีความชุ่มชื้นอะไรที่เพราะว่าแบบกลีเซอรีนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะได้ไม่มีเหตุผลที่เราว่าจะต้องรอตั้งหนึ่งเดือนทั้งที่ อาจจะผสมปุ๊บมันใช้ได้เลย มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยเราก็จะได้หาคำตอบ ได้เลย แต่ว่าเพราะว่ายังกำลังคุยกันอยู่นะว่าโซดาไฟเวลาผสมไปมันก็น่าจะออก เพราะว่าโดยโดยกระบวนการโซดาไฟน่าจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับตระกูลน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่อันนี้ที่มันมีอยู่ก็คืออาจจะ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือการเราลองกลีเซอรีนมาปน โดนเอามาเป็นทั้งสองแบบ ต้นทุนการผลิตนะคะแบบแรกที่มีกลีเซอรีนจะอยู่ที่สิบห้าบาท แบบที่สองที่จะมีกลีเซอรีนจะอยู่ที่ห้าสิบบาท จะคิด ในส่วนของโซดาไฟกับกลีเซอรีนค่ะแบบที่สอง
งั้นแสดงว่า ตัวหนึ่งสองตัวที่ทำให้เราตั้ง นอกมา
ใช่
ที่จะเป็นสี่ร้อยกรัม
ลูกคน ลูกเลี้ยงคน
แต่มันก็ปนกัน
มาฟังของเลี้ยง
ใช้งานได้จริง ระวัง